หัวใจมักง่ายกูร้องไม่เคยถูกสักที เคยร้องอยู่ กูตัดออกเบิดออกจากตะคริปบ่ร้องไม่เคยถือจำไม่ได้จักเทีย
อ่ะ แล้วแล้วมีเพลงอะไรที่ร้องถูกไหมครับ
ไม่เคยถูกจะไปทำงั้นสิวะ อันเอา
เออ
โอ้ย มันมันจำเป็นป่ะนี่ มันจำเป็นป่ะนี่
หมายถึงกระเดื่องเหรอ
พุด
บอกแม่มันจำเป็นตรงมึงต้องไม่เห็นตอนนี้ป่ะนี่หรือจังไหน
มันสิหลุด
กระเดื่องกระเดื่อง
เฮ้ยมันขันให้เขาเลยที่ล่ะ มันรุดด้วยนั่น
โอ้ยเห็นของเขาพังอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยเนาะ
โอ้ยจักหยังหนกเว้ย
สัมพ่อสัมพ่อสัมพ่อ
แต่พ่อหยังครับ
กูลองเพี้ยนหน่อยนะย้อนกระเดื่องมันบ่ได้ได้เมทานอมไหม
โอ้ย
เมเมทานอมบ่ได้เลย โอ้ย บอ จะไอ จะมันออกไปออกไป โอ้ยมัน ไอตรงนี้ใช่ไหมไอตรงนี้ใช่ไหมมัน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 หลวม กูว่าแล้วเมทานอมมันบ่ตรงว่าหัน ป๊อกป๊อกป๊อกกันก็ว่าเป็นอีกท่อนหนึ่ง เราเป็นคนฟังฟังดนตรีละเอียดไง ในไอช่วงช่วงไอไอกระเอ่อช่วงพวกกระเดื่องพวกไอป๊อกป๊อกอะไรเงี้ยท่อนแรกท่อนสองไม่เหมือนกันมันจะป๊อกป๊อกป๊อกท่อนสองป๊อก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 
อันปอกปอกมันออกอยู่เนี่ย อันปอกปอกไม่ได้ลุ้น
ฮะ เฮ้ยไอ้อย่าอย่าเถียงที่ให้แก่ตัวเนี้ย น่ารักเนาะน่ารักเสเนาะ อุ่นใจทุกข้างกันแล้วครับมันมันที่ห้องพี่มาได้กับน่ารักคือเก่า อุ่นใจตลอดนั่นละ
มันเหม็นขี้หมาดีเลย
เหม็นอีหลีกี่หมา ผมก้มดมแล้วเมื่อกี้
เออมันมาจากหน้าเวทีนี่แหละ
อันดาหมูละยางดูก็มูเนี่ย เจ้าเหยียบขี้หมาปะนี่ แล้วต้นต้นอันนี้มันเหม็นไหมวะเอาจริง เหม็นไหมไม่เหม็นใช่ไหม ไม่มีมันไม่มีลูกไม่มีอะไรใช่ไหม ชัดเจนนะ
วายยัง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยววายยัง วายอะไร
ไอ้นุกไอ้นุกไอ้นุกอยู่ดีๆก็ไปบอกว่าต้นไม้เหม็นเนาะ
เดี๋ยวว่านักดนตรีนัก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะมีต้นต้นเนี้ยมันมันน่าจะมีลูกมีอะไรแล้วมันอาจจะเหม็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือน
อ๋อ
เออ ช้างมึงได้กินบ่ ตอบดีๆเด้อไปน้ำกัน นั่นนั่นไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว ไม่อีกแล้ว
ตอนนี้เริ่มหอมไอ้
เออเอารีบๆย่างเยอะๆนะครับย่างเยอะๆมันจะได้กบกินขี่หมาครับ เมนนี่หลีเมนนี่ข่อยก้มดมแล้วเนี่ย กูหูแล้ว
ไม่
เป็นยัง
เมนหำกู
กูเงินครับ
โอ้ย
โอ้ย
อยากบอกยังก็บอกไว้ละ
พัน
ขั้นขั้นสิเหม็นปานนี้เนี่ยบ่แม่นบ่อาบน้ำแต่ทั้งดอยบ่เนี่ย
โอ้ย ว่าเบาเรื่องดอยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเกิดมันช็อกตายข่อย
ทำแทำทำทำ
แท มแทมแทมแทม
ทำทำทำ
มึงถามก่อนว่าเขาเป็นขี่หมาบ่เข้ามาเนี่ย
พี่เหม็นขี้หมาไหมครับ
อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
เอา เขาไม่ฟังเลย
ไอ้ ไอ้เต้ากลับมาก่อน
โอ้ย มาแต่ขายเถอะเนาะหูบ่มาเถอะเนาะ
โต๊ะอะไรนะสี่สิบแปดสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
เออ มาแต่ขายเบียร์เถอะเนาะหูบ่มานำบ่เนาะ
เอ้าทุกคนดู
อ่ะ
อ๋อเขารีบไปเอาน้ำแข็งให้
โอ้ยน่าร
มันั
ก
บินบินเก็บเงินหรือเปล่าวะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
บินบินเก็บเงินหรือเปล่า
อะไรนะ เก็บเงินไหมนี่ เหรอ อะไรอะไรอะไรนี่ ใช้เออ ไม่เก็บเงินไม่เก็บไม่ไม่ได้เก็บใช่ไหมเออไม่เก็บน่ารัก
โต๊ะสิบเจ็ด สิบเจ็ดกับยี่สิบสี่
เออไม่ต้องรีบหรอกลูก เอฟ ซี เราใจดี
สายเหนือหนึ่งเท้า
เอฟ ซี ไม่ด่าผู้หญิงหรอก
โต๊ะยี่สิบสี่
ตัวยี่สิบสี่หนึ่งเท้าซ้ายเหนืออะไรเนี่ยอะไรอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรนี่
หนึ่งเท้า
หนึ่งเท้าอ๋อหนึ่งเท้า เออขอบคุณมากๆนะครับโอ
โอโอเค thank you thank you thank you so much
้ thank you thank you มามามาไว้ เทให้ เอฟ ซี เอ้ยเทให้นักดนตรีกินไอ้เอ้า นี่
ไม่ตอนนี้ตอนนี้
อืม เอาเลยเอาเลยนั่นละ
ตอนนี้ลดระบบผมนะ จะเอาอุปกรณ์เครื่องดนตรีออกไปหมดแล้ว
ทำไมฮะ
ผมจะเอาเบียร์ไปใส่ไว้ให้เต็ม ทุบทำลายสถิติ
อืม
เยอะมาก ล่าสุดได้อันบอกว่า นักดนตรีนั่งรถทัวร์กลับได้ไหมจะเอาเบียร์กลับ
เห็นไหมล่ะ
เอา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย นึกว่าขาไม่เป็นไม่คุยบอก
โอ้ยอย่างนี้แหละ
ครับครับเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยคอยเออโอ้ตายตายตายสองกษัตริย์เดี๋ยวกูหักเสียแท้มือ ครับ เอาน้ำเอาน้ำเน่าหน่อยนี่อืม แล้วจะให้เบิ้ลเดี๋ยวให้เบิ้ลสองแก้วเดี๋ยวนั่นเบิ้ลสองแก้วเดี๋ยวนั่นอ่าชัดเจน ขอบคุณครับครับ เราหายมากันขอบคุณครับ <laughs> ไปอาหลัด ดื่มแก้วนี้ แต่สิ่งที่ไม่ดีในชีวิต
เฮ้ยดื่มแด ดูสนุก
ดื่มแก้วนี้ แด่คนที่ไม่ดีที่เคยเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นยังไงครับ ผมสองคน ถึงจะเป็นขี่เรา แต่ก็เป็นขี่เราที่ไม่เคยเจ้าชู้กับผู้ใด ขอเสียงคนไม่เจ้าชู้หน่อยเร็ว ขี้เหล้าจะง่ายมันนอกใจไผ บ่เป็นดอก ว่างก็เมานอกบ่เคยแอบไปนอกใจ เว้าพื้นหักแท้ขี้เหล้าก็บ่เคยยอมแพ้ ไผ เธอเจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู
หมดแก้ว ถ้านุกธนดลกินหมดแก้วนี้แสดงว่าเพลงจะทะลุหนึ่งร้อยล้าน
ที่เห็นอ้ายเป็นขี้เหล้า เมาชนบ่เอาการงานก็ย้อนว่ามีเหตุการณ์เคยเจอผู้สาวเขาทำร้ายใจ อกหักเสียหลักมาตั้งดน ที่ยังทำใจบ่ไหว บ่มีดีกรีซอยไว้ อายคงตายไปดนแล้ว แนวเฮา พอแต่คนเข้ามา ตัวเป็นขี้เหล้าก็บ่ได้สัวได้โปรดเข้าใจ ขี้เหล้าจะไงมันนอกใจไผ บ่เป็นดอก ว่างก็เมานอกบ่เคยแอบไปนอกใจ เว้าพื้นหักแท้ขี้เหล้าก็บ่เคยยอมแพ้ ให้ เธอเจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู ว่าขี้เหล้าจะสู้บ่เป็น
Let's go.
ขี้เหล้าขี้เหล้าขี้เหล้าช่วยกันร้องให้ดังที่สุดเด้อ ฮุกนะฮุกนะค่อยช่วยกันร้องฮุก แนวเฮา พอแต่คนเข้ามา ตัวเป็นขี้เหล้าก็บ่ได้สัวได้โปรดเข้าใจ
ช่วยกันจ้า
ขี้เหล้าจะง่าย บ่เป็นดอก เว้าพื้นหักแท้ขี้เหล่าก็บอกเคยยอมแพ้ ไผ เธอเจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู ขี้เหล่าจะง่ายมันนอกใจไผ บ่เป็นดอก วางก็เมานอกบ่เคยแอบไปนอกใจ เว่าพื้นหักแท้ขี้เหล้า
บอกใจยอมแพ้
เธอเจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้หู ว่าขี้เหล้าเจ้าสู้ บ่เป็น ผลงานเพลงใหม่เร็วๆนี้ฝากด้วยกันแล้วกันครับพี่น้องครับ
ขอบคุณแสงไฟจากพี่น้องชาวเหนือด้วยนะจ๊ะ
เสียงปรบมือ